เรื่องของการข้ามทางม้าลายและการหยุดจอดให้คนข้ามถนนเนี่ยยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับจากหมอต่ายนะครับหมอกระต่ายที่ถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตก่อนหน้านี้นะครับแต่นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันก็มีคลิปจากกล้องเนี่ยแหละครับจับภาพไว้ได้ขณะที่มีสาวท้องกำลังเดินข้ามทางม้าลายอยู่และปรากฏรถของขนของนะครับเป็นรถกระบะ จอดเกือบไม่ทันนะฮะแล้วก็เฉียดฉิวที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นจากคลิปนี้ที่ลงในโลกโซเชียลและดำเนินคดีกับผู้ที่ขับขี่ปรากฏออกมาแล้วนะครับศาลตัดสินโทษออกมาแล้วโทษจำคุก2 เดือนปรับ 10,000 บาทครับ นี่ครับเป็นภาพเหตุการณ์นะครับที่พยาบาลสาวคนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์แล้วครับแล้วก็เดินข้ามทางม้าลายตรงนี้ฮะจะสังเกตเห็นเลยครับคุณผู้ชมครับว่าตรงนั้นเนี่ยสัญญาณไฟจราจรที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันเป็นไฟแดงสำหรับ
อืม ครับ
ค่ะ
รถที่ขับไปมา
ครับ
และเป็นสัญญาณไฟเขียวให้กับคนที่จะข้ามทางม้าลาย
อืม ค่ะ
คือเป็นช่วงที่ข้ามได้รถต้องจอด
ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้แหละฮะและรถกระบะเนี่ยมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งเลยนะครับ
แต่ว่ารถข้างๆนี่เขาก็จอดแล้วนะคะ
มอเตอร์ไซค์จอดแล้วครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์สังเกตเห็นอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยมันไฟแดงอ่ะ
มอเตอร์ไซค์จอดแล้ว อืม
เราต้องจอดรถให้คนข้าม นี่ถ้าลองจินตนาการดูว่าไม่มีสัญญาณไฟและเป็นทางม้าลายอย่างเดียว
อืม
ก็แน่นอนว่ารถไม่มีทางจอดคนต้องสังเกตเอาเองว่ารถว่างตอนไหนยังไงแล้วค่อยข้ามแล้ว
อันตราย
ครับ
ค่ะ
ต้องวิ่งข้ามอย่างรวดเร็วประมาณนั้นนะครับณวันนี้เรามีมาตรฐานใหม่เกี่ยวกับการข้ามทางม้าลายแบบนี้นะครับ ดังนั้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ รถกระบะคันนี้เองก็ถือว่ากระทำความผิดกฎหมายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ตำรวจสน.ลุมพินีครับติดตามจับ คนขับรถกระบะคนนี้ได้เรียบร้อยนะครับชื่อนายวีรยุทธ์จำปาราช วีรยุทธ์ก็จำนวนด้วยหลักฐานแหละครับรับสารภาพว่าขับรถคันนี้จริงๆ โดยที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ขับมาจากสามพรานนครปฐมนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะตระเวนเอาอาหารสดเนี่ยไปส่งให้กับโรงเรียนต่างๆตามเป้าหมาย ถัดไปเนี่ยก็คือจะไปที่ย่านสามเสนซอย 11 ก็ผ่านเส้นนี้พอดิบพอดีครับ มาก้มดูแผนที่ในโทรศัพท์มือถือ Google Map ครับ
อืม
ก้มดูแผนที่ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงบอกว่าไม่ชำนาญเส้นทางทำให้ไม่ทันสังเกตว่าตรงเนี้ยมีสัญญาณไฟแดงให้คนข้ามถนนทางม้าลายอยู่แล้วก็ไม่เห็นก่อนหน้านี้ว่ามีคนกำลังข้ามและที่สำคัญคนนั้นเป็นคนท้องอีกด้วยนะครับไม่เห็นเลยฮะ
ครับ
ว่าเขาดู ก้มดูเส้นทางอยู่ที่ ของระบบ GPS นะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ชำนาญเส้นทางนะครับอันนี้เป็นคำให้การของเจ้าตัวเขาเอง
การจะดูเส้นทางเนี่ย มันควรจะจอดรถก่อนไหม ไม่ใช่ดูระหว่างที่ขับมาแล้วก็ดอกจันเอาไว้ว่าขับมาด้วยความเร็วด้วย
ค่ะ
สังเกตอะไรไหม สังเกตว่าถนนน่ะโล่งนะ คำถามคือเวลาเราจะดูเส้นทางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเปิด Google Map เราจะฟังเสียงเอา
ครับ
ถูกไหม
อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้ถ้ามันทางตรงๆเนี่ยมันก็คือตรงไปอ่ะ
อืม
มันคงไม่ได้ก้มดูอะไรมากมายหรอกอันนี้ข้อสังเกตนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือรถโล่งๆแบบเนี้ยคนไม่ค่อยดูเส้นทางบน Google Map นะ
อืม อย่างน้อยเนี่ยสัญญาณไฟก็ต้องเห็นนะ
ครับ
เราเห็นจากภาพจากคลิปนี่ก็ชัดเจนอยู่นะครับทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แหละนะฮะตรวจไปตรวจมาคุณผู้ชมครับ ใบขับขี่หมดอายุตั้งแต่ปี59ครับ
อืม
นับดูปีนี้ปีอะไร
65 6 ป
65
โควิดหรือเปล่าไม่ได้ไปทำใบขับขี่ต่อไม่ได้ไปต่ออายุ
ี ก่อนโควิด
ปี59 เลยฮะ
ก่อนโควิดนะ
พี่บอกก่อนโควิดนะ
ปี 59เลยครับ
<laughs> อ้างไม่ได้นะโควิดเนี่ย
อ้างไม่ได้แล้วครับก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
อืม
ก็ดำเนินคดีในข้อหาไม่หยุดรถให้คนข้ามฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตรวมค่าปรับเสร็จสรรพเนี่ย 3,000 บาทครับส่วนข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นได้นำตัวไปส่งฟ้องที่ศาลแขวงกรุงเทพใต้ ล่าสุดศาลมีคำพิพากษาออกมาครับ
ครับ
ว่าจำเลยเนี่ยนะครับมีความผิดตามพรบจราจรทางบกปี 22 ครับมาตรา 43 วงเล็บ 8 และมาตรา 160 วรรค 3 ครับให้จำคุก 2 เดือนและปรับ 10,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 1 เดือนครับและปรับ 5,000 บาท โดยจำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษหรือรอลงอาญาเอาไว้ รอลงอาญาก็คือไม่ต้องติดคุกถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีกำหนดรอลงอาญาใน1 ปีให้คุมประพฤติจำเลยโดยให้มารายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ ทุกๆ3 เดือน
อืม
นะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าขับผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
ครับ
รอลงอาญา1 ปีนี่คือในช่วงเวลา1 ปีนี้ถ้าคุณไปกระทำความผิดซ้ำเนี่ยไม่ว่าจะกรณีใดๆโทษตรงนี้จะเอาไปบวกรวม
ค่ะ
ก็นี่แหละฮะแค่เราต้องสังเกตดีๆไม่ว่าจะใช้แอปหรือใช้อะไรก็ตามในการขับขี่
ครับ
อืม
อย่างที่คุณเอกว่าจอดรถก่อนดีไหมเพื่อสังเกตดูหรือคุณอาจจะต้องไม่มองคุณอาจจะต้องมองทาง
ค่ะ
ครับ
อย่างชัดเจนนะครับ
อืม